ดาวเหนือนะครับ ดาวเหนือว่ายเกาะโฟมยี่สิบห้าเมตร เสื้อสีม่วงๆครับ เสื้อสีม่วง เสื้อสีม่วง
Take your mark.
มาตัวครับ ดาวเหนือ ดาวเหนือ ดาวเหนือลูก ดาวเหนือลูก ดาวเหนือ
รายการที่หนึ่งศูนย์หกชุดที่ห้าลู่ที่สองวิชยาพรเปี่ยมสุวรรณ
ดาวเหนืออยู่อันดับสี่ครับ
ลู่ที่สามธัญมนสิงห์เทศบาลสุรินทร์ ลู่ที่สี่ณหทัยวัฒนาวิทยาลัย ลู่ที่ห้าณัฐนิชาซัสสวิมมิ่งและลู่ที่หกธัญสาแบล็คเมจิกสวิม
ดาวเหนือเข้าอันดับสี่ครับ ได้อันดับสี่ครับ ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่นะลูก
ดิสคัฟเวอรี่สวิม ลู่ที่ห้าณัฐนิชาซัสสวิมมิ่งและลู่ที่หกรัชนีเปี่ยมสุวรรณ
ดาวเหนือแข่งฟรีสไตล์นะครับห้า ยี่สิบห้าเมตร อยู่ลู่ที่สาม สีม่วง สีม่วงเหมือนเดิมครับ
Take your mark.
ดาวเหนืออยู่ลู่ที่สามครับ ดาวเหนือลูก ดาวเหนือเร็ว
รายการที่หนึ่งหนึ่งแปดชุดที่ห้าลู่ที่หนึ่งอารดาโรโอเมรา
ดาวเหนือ ตอนนี้อยู่อันดับสี่ครับ
ลู่ที่สองสุภสรเปี่ยมสุวรรณ
ดาวเหนือดาวเหนือ
ลู่ที่สามพลันชาชนที
ดาวเหนือ ดาวเหนือ
ลู่ที่สี่อธิติพรดิสคัฟเวอรี่สวิม
อยู่อันดับสี่ครับ
ลู่ที่ห้านัทยาดาซัสสวิมมิ่งและลู่ที่หกเมฆกว่าสิงห์เอ
อยู่อันดับสี่ ได้อันดับสี่ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ได้อันดับสี่ครับ ดาวเหนือว่ายกรรเชียงนะครับ ยี่สิบห้าเมตร ลูกที่หนึ่ง อยู่ลูกที่หนึ่งนะครับ
Take your mark.
ปึ๊บดาวเหนือลู่หนึ่งนะครับ
ขอประชาสัมพันธ์นะคะแว่นตาค่ะแว่นตาว่ายน้ำนะคะ ของใครทำหล่นไว้นะคะให้มาติดต่อรับได้ที่โต๊ะ
ดาวเหนือครับอยู่ลู่ที่หนึ่งนะครับตอนนี้
ผู้ประกาศนะคะมีผู้ปกครองท่านเก็บได้นำมาฝากไว้ค่ะ
ตอนนี้อยู่อันดับสี่เหมือนเดิม
แว่นตาว่ายน้ำนะคะเป็นของนักกีฬาคนใดนะคะติดต่อรับได้ที่โต๊ะคอมพิวเตอร์หรือโต๊ะผู้ประกาศนะคะ
อยู่อันดับสี่นะครับ ดาวเหนือเร็วลูกเร็วเร็ว
รายการที่หนึ่งสี่เก้ากันเชียงยี่สิบห้าเมตรรุ่นเก้าปีหญิงชุดที่หนึ่ง
เข้าอันดับสี่ครับ เร็วเร็วดาวเหนือเร็ว
ลู่ที่สองไอรินดาจากอัสสัมชัญสมุทรปราการลู่ที่สามนาราพัฒน์จากโชคชัยลู่ที่สี่ประภาวรินจากโรงเรียนเอกชนลู่ที่ห้าฉัตรขวัญจากแบล็คเมจิกและลู่
เร็วเร็วลูกเร็ว เร็วเร็วเร็ว หมดแรง ดาวเหนือ ว่ายว่าย ผีเสื้อครับ ดาวเหนือว่ายผีเสื้อยี่สิบห้าเมตร
Take your mark.
ดาวเหนือลงมาแล้ว
รายการที่หนึ่งหกหกชุดที่สี่ลู่ที่สองเมฆกว่าเซนต์ราฟาเอล
ดาวเหนือ
ลู่ที่สามกันตาซัสสวิมมิ่งลู่ที่สี่ดลดาพิเชษชัยสุรินทร์ลู่ที่ห้าหน้าไทยวัฒนาวิทยาลัยและลู่ที่หกรัชนีเปี่ยมสุวรรณ
ดาวเหนือ ดาวเหนือลูก ดาวเหนือลูกดาวเหนือ ดาวเหนือพายครับ ดาวเหนือว่ายกบครับ
Take your mark.
ยี่สิบห้าเมตรว่ายกบ ไปดาวเหนือ ดาวเหนือเร็ว
ชุดที่สามลู่ที่สองณัฐพรโชติชัยสุรินลู่ที่สามณัฐนิชาทรัพย์สุนิ่ม
ห้า
ลู่ที่สี่ ปียดาวัฒนาวิทยาลัย ลู่ที่ห้าทิติพรดิสคัฟเวอรี่สวิมและลู่ที่หกรัชนีเปี่ยมสุวรรณ
ฟรีสไตล์ห้าสิบเมตรครับดาวเหนือ เจอคุโรมิอยู่นู่น คุโรมิ
Take your mark.
ไปดาวเหนือ สุดท้ายแล้วลูก นี่อันดับสามครับ อยู่อันดับสามอยู่อันดับสาม รอกลับตัวครับดาวเหนือ อ่ะ ดาวเหนือมาลูกมา ดาวเหนือมาลูกมา ขออันดับสามไหมลูก ดาวเหนือ ตอนนี้ตอนนี้อันดับสามอันดับสี่ครับ นี่อันดับหนึ่งกับสอง ดาวเหนือครับดาวเหนือมีโอกาสได้เหรียญ อุ้ยดาวเหนือ เร็วเร็วลูกเร็ว เร็ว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  เร็ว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 ได้อันดับสาม
รายการที่สามสิบสองชุดที่สี่
ได้เหรียญได้เหรียญ
ลูกสาวพิมลรัตน์จาก
โอ้ได้เหรียญได้อันดับสาม
วิชาสวิมมิ่ง
โอ้ ได้อันดับสามครับได้เหรียญทองแดง
ลูกสาวลูกสาวสุภัสสรเปี่ยม
สุดยอดลูก เอ้ได้ที่สามลูกได้ที่สามได้เหรียญทองแดง เหรียญทองแดงได้ที่สามเย้ได้เหรียญแล้ว
Take your mark.
เก่งมากเก่งมาก โอ้โห
ให้อยู่ในเต็นท์นะครับให้อยู่ในเต็นท์นะครับกองเชียร์นะครับ
นะครับ แบ็คเมสคนยังไม่มานะครับ เปี่ยมสุวรรณยังไม่มานะครับ